เสียงคลุยครวนหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม กล้ำกลืนฟื้นคมใจงา คุยคราง
ถ้าถัดจากราชาเพลงหวานรุ่นพี่ยุคแรกคุณทูลทองใจนะคะ คนที่เป็นขวัญใจตามมาต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ ยุคกลางรุ่นสอง คุณศรคีรีศรีประจวบนะคะ แม้ว่าต้นฉบับจะลาลับไปแล้ว แต่ว่าก็ได้อาสอนศรีคีรีพันธ์ค่ะ มาเป็นตัวแทนร้องเพลงของคุณศรคีรีให้ฟังในฐานะเงาเสียง การันตีว่าท่านนี้แนวเสียงเนี่ยถอดแบบมาจากต้นฉบับเป๊ะเลยค่ะ เพราะว่าเดินสายประกวดในฐานะเงาเสียงศรคีรีมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี จนแจ้งเกิดในวงการลูกทุ่งนะคะรายได้อัดเสียงแนวสำเนียงศรคีรีมาเกือบ ยี่สิบ เพลงแล้วด้วย ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่ว่าควบมาทีเดียวอีกสองท่านเลยค่ะ มีอาสอนนครินทร์ชนะชัย และคุณคมสอนนครคีรีค่ะ ยืนยันว่าเวทีนี้ยกให้แฟนเพลงอาสอนคีรีโดยเฉพาะเลย เพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นเงาเสียงราชาเพลงหวานรุ่นสองเหมือนกัน ฟังบ่อยค่ะ แล้วก็เลยซึมซับกลายเป็นประทับใจให้เดินตามรอยนักร้องไอดอล มีเรื่องเล่าความประทับใจนะคะ จากสามเงาเสียงค่ะ ทั้งที่มาชื่อเรียกในวงการนะคะ ที่ไม่ต้องเห็นหน้าก็รู้เลยว่าเป็นเงาเสียงอาศรคีรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงมีปรากฏการณ์ที่ทำเอาแฟนเพลงเชื่อสนิทใจว่าอาศรคีรีขอเปลี่ยนแนวเพลงจากแนวหวานมาร้องหมอลำนะคะ โดยครูสุรินทร์ภาคสิริอย่าลืมมาเจอกันนะคะ ทางหน้าจอบ่ายสามโมงตรงนะคะ เวลาเดิมบ่ายสามโมงตรง รายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนวันเสาร์นี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ